สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนบาวโบโซล่าเสียงแคล่ามาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยวันนี้บาวโบยืนอยู่บนถนนหมายเลข202ที่จะมุ่งหน้าไปทางร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะไป สุวรรณภูมินั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะวันนี้บาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศของทางหลวงชนบทของประเทศไทยที่ราดยางอย่างสวยงามในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศและความตื่นเต้นหรือว่าบาวโบเบาตัวหรือว่าตัวเนาะ ไปสัมผัสน้ำบาโบพร้อมๆกันเลยกันแล้วกันตามบาโบไป ฮิว เอาล่ะพี่น้องฮะเดี๋ยวบาโบจะพาท่านผู้ชมไปทางหลวงชนบทนะฮะรอนะฮะ3034นั่นเองโอ้โห ทางหลวงนะฮะชนบทรอ101เนาะพี่น้องเนาะเอา เบิงเอาพี่น้องเบิงเอานะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะบนถนนหมายเลข202นะฮะบ้านสะแบงพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ้านดอนแตงนะฮะบ้าน อย่างน้อยพี่น้องเอ๋ยบ้าน โอ้อ่านยากว่าบวกกันได้อ่านไม่ค่อยเก่งนะฮะ โอ้เอานี่คือทางหลวงชนบทบ้านนอกของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยบ่เสือกับเบิงเอาที่แหละเบิงเอาที่แหละพี่น้องเอ๋ยนี่คือทาง บ้านนอกชนบทในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ยว้าว วันนี้บาโบมีโอกาสได้มาถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยภาพธงไฮและธงหน้าสองข้างทางบอกเลยว่าเห็นแล้วตาค้าง <laughs> เห็นแล้วตื่นตาเห็นแล้วตื่นอกเห็นแล้วตื่นใจเห็นแล้วอยากลงไปนอนกลิ้งให้มันชื่นใจอีดีเลยพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเอ๋ยธงไฮแรกกับธงหน้าพี่น้องเอ๋ยเขาเขียวงามขจีเส้นทางนี้มุ่งหน้าไปไสมุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเป็นทาง บ้านนอกนะฮะเป็นทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยเนาะบาวเองจักเว้าผิดหรือว่าเว้าถูกพี่น้องเอ๋ยนะฮะหรือว่าทางไปทงไฮหรือว่าทางไปทงหน้าเพราะว่าเห็นเสาไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะไฟฟ้าน้ำประปาเข้าทั่วถึงนี่แหละคือประเทศไทยขนาดทางต่างจังหวัดเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะขนาดทางบ้านนอกชนบทขนาดยังขนาดนี้ คิดเบิ่งเอาว่าทางในเมืองจะขนาดใดบาโบเองก็ถือว่าเห็นแล้วอยากเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำบาโบเนาะพี่น้องเนาะเอา เดี๋ยวบาโบจะลงไปสัมผัสบรรยากาศด้านล่างก่อนพี่น้องเอ๋ยว่าจะ มีกลิ่นอายธรรมชาติขนาดใดมีกลิ่นอายธรรมชาติเป็นแบบทงไฮเป็นแบบทงหน้าตามที่บาโบได้เว้าก่อนหน้าอีหลีบ่อีหลีบ่เอ้าบ่เสือก็ลองไปเบิ่งน้ำบาโบกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยด้านหน้าจะเป็นป้ายบอกทางเด้อพี่น้องเด้อฮะป้ายบอกทางเข้าไปหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเอา ลองไปเบิ่งน้ำบาโบเบิ่งนะพี่น้องเอ๋ยบ่เสือไป โอ้โห โว้โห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 พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือป้ายบอกทางป๊าดบักไงอีหลีพี่น้องเอ๋ย บ้านหนองแวงนะฮะบ้านดอนแตงเนี่ยตรงป้ายตรงป้ายโอ้โหพี่น้องเอ๋ยนี่คือทุ่งนานี่คือทุ่งนาที่เพิ่นปักดำเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บาโบเองเห็นแล้วก็ถือว่าโอ้โห โอ้ยสูดเอาบรรยากาศได้เต็มปอดเนาะพี่น้องเนาะปาดนี่คือภาพบรรยากาศของทงไฮของทงหน้ามาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่ปาดเขาเขียวงามขจีอีหลีอลอเด้พี่น้องเอ๋ยเอาย่างมานำบาโบย่างมานำบาโบพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อดบ่ได้อีหลีพี่น้องจะเก็บเอาภาพบรรยากาศในสถานที่ที่ตัวเองไปในสถานที่ที่ตัวเองเดินทางเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทุ่งนาที่เพิ่นวานเข่าเนี่ยนะ <laughs> นี่คือทุ่งนาที่ปักดำมาฟังนี่มาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือสระบัวนะพี่น้องเอ๋ยน้องสาบัวนะน้องสาธรรมชาติเดี๋ยวบาโบจะลงไปข้างล่างนะฮะเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศว้าว ว้าวว้าวว้าวพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือกำไรของชีวิตนะฮะนี่คือกำไรของการเดินทางนะทุกๆเส้นทางที่บ่าวโบเดินทางไปพี่น้องเอ๋ยนี่คือ บ้านนอกชนบทของประเทศไทยนี่คือสระบัวพี่น้องโอ้โห เบิ่งเอาที่ไหนพี่น้องฮะดอกบัวสีแดงๆพี่น้องเอ๋ยงามบ่งามบ่ ปาดมาฟังนี่มาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่เป็นทุ่งนานะพี่น้องนะเป็นทุ่งนาที่เพิ่นหว่านเด้ เบิ่ง โอ้โหน้ำ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือกำไรของชีวิตโอ้ ทุ่งนาที่กว้างใหญ่นะฮะมีเสาไฟฟ้าตรงกลางนะฮะบอกเลยถึงว่าเป็นบ้านนอกที่เพิ่นกับพัฒนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะไฟฟ้าเขาย่างทั่วถึงเอาละเดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชมเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะว่าเส้นทางนี้จะไปบรรจบหอดไสแล้วบาวโบจะออกมาล่าท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งพร้อมแล้วหรือยังตามบาวโบไปเลยกันแล้วกันไปไปไป วิว โอ้โหทุกท่านเอ๋ยนะฮะได้กลิ่นของดินนะฮะได้กลิ่นของโคลนนะฮะได้กลิ่นกองขี้ควาย ได้กลิ่นต้นเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศของบ้านนอกชนบทของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองว้าวเป็นภาพบรรยากาศเข้าไปในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยเบิ่งเอาที่ละพี่น้องเบิ่งเอาแต่ที่ละพี่น้องขนาดทางเข้าไปในหมู่บ้านทางบ้านนอกชนบทยังดีขนาดนี้ทงหน้าเขียวกะจีสีบ่ให้บ้าบ่อ้วยได้ขนาดไหนเบิ่งแล้วก็สุขหัวใจเบิ่งแล้วก็สุขหัวอกสุขหัวใจสุขอารมณ์สมหมายปองเด้อพี่น้องทุกท่านเอ๋ยนะฮะปาทางเข้าไปในหมู่บ้านน้องพี่น้องเนาะนี่คือทางบ้านนอกชนบทอีดีอรอเด้อพี่น้องเอ๋ยบ่เสือก็ลองเบิ่งน้ำบาวโบที่ละพี่น้องบ่เสือก็ลองเบิ่งบ่เสือก็ลองเบิ่งเป็นจั่งใดเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจคือจังบาวโบบ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะผ่อนคลายทุกการเดินทางผ่อนคลายทุกตลอดเส้นทางที่ได้เห็นนะฮะบาวโบอยากเก็บไว้เอามาฝากตอนทุกท่านฝากตอนทุกท่านให้เห็นน้ำบาวโบน้องพี่น้องเนาะว่านี่คือเส้นทางที่ราดยางอย่างดีเด้เนี่ยพี่น้องตามป้ายบอกทางด้านบนนะบ้านสะแบงเนาะพี่น้องเนาะนะฮะบ่เสือกับเบิ่งน้ำบาวโบที่แหละปาดหมู่ที่6นะฮะ นี่คือเส้นทางนะท่านผู้ชมนะเส้นทางบ้านนอกนะฮะชนบทของประเทศไทย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเห็นและสัมผัสเด้อพี่น้องนี่คือกลิ่นไอความเป็นบ้านนอกอย่างแท้จริง ตรงหน้าของบาโบจะเป็นภาพบรรยากาศของฝูงงัวเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเป็นฝูงงัวที่ชาวบ้านต้อนเข้าคอกต้อนเข้าแลงเด้อพี่น้องนะฮะหลังจากตอนเช้าที่เอาออกไปกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะฮะกลิ่นอายของความเป็นบ้านนอกเนี่ยฝากสวัสดีทักทายทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปของบาโบมื้อนี้ได้มีโอกาสมาในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านในสถานที่ที่บาโบเองได้เห็นและได้ไปและได้มาสัมผัสอีหลีและได้มาสัมผัสจริงๆจึงกล้าเว้าและบอกได้ฝากจากใจให้ทุกท่านได้เห็นเด้อนะฮะภาพบรรยากาศที่ อาจจะบอกว่าหาได้ยากสำหรับตัวบาโบเองนะฮะหรือว่าหลายๆท่านที่บ่เคยมาเห็นและสัมผัสและก็เป็นภาพบรรยากาศที่หลายๆท่านอยากจะมาอยู่หรือว่าอยากจะมาใกล้ชิดเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในเมืองก็อยากมาอยู่บ้านนอกเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมที่อยู่บ้านนอกก็อยากเข้าไปเห็นในเมืองกรุงเมืองใหญ่เอาละเดินทางไปต่อกันแล้วกัน โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะเดินทางไปน้ำบาวโบนะฮะเดินทางไปในพื้นที่นะฮะเป็นหมู่บ้านเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่คือนะฮะบ้านนอกชนบทของประเทศไทยนะฮะจะเห็นได้ว่านะฮะจะมีฝูงวัวเด้อพี่น้องเด้อฝูงวัวที่ชาวบ้านเพิ่นต้อนออกไปเด้อพี่น้องเด้อนะฮะออกไปกินหญ้ายามเช้าๆนะฮะกลับบ้านมายามมื้อแลงเพิ่นก็สิ ต้อนงัวเข้ามาเก็บเข้าคอกเก็บเข้าแลงเนาะพี่น้องเนาะตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นตรงภาพด้านหน้าของบาวโบที่ได้ บรรยากาศที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเป็นนะฮะทางหลวงนะฮะทางหลวงชนบทนะฮะ เป็นทางผ่านทุ่งไร่ผ่านทุ่งนาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะฮะเป็นภาพบรรยากาศของทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยท่านผู้ชมคิดเบิ่งเอาว่าทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยลาดยางอย่างดีขนาดนี้นะฮะในเมืองจะขนาดใดนะฮะเป็นทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะมื้อนี้บาโบมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวิดีโอเนาะตอนที่บาโบได้เดินทางออกต่างจังหวัดของประเทศไทยนะฮะทุกสถานที่ที่บาโบไปนะฮะทุกสถานที่ที่บาโบเห็นนะฮะ ก็สิอดบ่ได้เด้พี่น้องนะ อดบ่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องว่าครั้งหนึ่งเคยได้มานะฮะเส้นทางแห่งนี้เส้นทางหลวงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่หาเบิ่งได้ยากเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ นี่คือรถอีแต๊กเด้อพี่น้องที่ออกจากไฮ่ออกจากนาสวัสดีทักทายทุกท่านเด้อพี่น้องนะฮะสวัสดีทักทายทุกท่านที่เฮ็ดงานหรือว่าประกอบอาชีพอยู่นะฮะกรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะฮะรับชมคลิปของบาโบแล้วเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะนะฮะคิดฮอดบ้านกันอยู่บ่คิดฮอดบ้านกันอยู่บ่ นี่แหละคือภาพบรรยากาศจริงภาพบรรยากาศบ้านนอกชนบทของประเทศไทย ว้าวได้กลิ่นไอกลิ่นโคลนนะฮะกลิ่นดินนะฮะกลิ่นฟางกลิ่นกองขี้วัวกลิ่นกองขี้ควายเห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจเห็นแล้วก็ดีอกดีใจเห็นแล้วก็โอ้โหมีความสุขหลายขนาด บาโบเองเก็บภาพบรรยากาศไว้ฝากตอนทุกท่านนะฮะถ้าได้เบิ่งคลิปของบาโบท่านใดที่อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะถ้าคิดฮอดบ้านนะฮะนี่คือพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ โอ้นะฮะอยู่ในเขตพื้นที่อาจจะเป็นนะฮะอำเภอนะฮะอำเภอนะฮะสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห นะฮะ แต่ที่ว่าบาโบเองนะฮะเขามาจากถนนหมายเลข202เด้อพี่น้องฮะ ด้านซ้ายมือก็ที่ว่าจะมุ่งหน้าเข้าไปตัวนะฮะ สุวรรณภูมินะด้านขวามือจะมุ่งหน้าไป ประทาย ว้าวเป็นภาพบรรยากาศที่บาโบเอามาฝากตอนทุกท่านหวังว่าทุกท่านคือสิมักบ่หลายกับคงหน่อยมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบนำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาปาดนี่คือถนนใหญ่ถนนหลักเด้อพี่น้องเดี๋ยวบาโบจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศฝากตอนทุกท่านอีกทีนึงเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่โอ้โหดอกบัวสาบัวพี่น้องเอ๋ยปาด โอ้โห เอาเดี๋ยวบาโบจะลงไปล่าทุกท่านด้านล่างกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้โห อากาศสดชื่นนี้พี่น้องเอ๋ยมีความสุขหลายมีความสุขที่ได้เห็นเนาะพี่น้องนี่คือสาบัวเด้พี่น้องเอ๋ยนี่คือภาพบรรยากาศของบ้านนอกชนบทของประเทศไทยมาฟังนี้พี่น้องมาฟังนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ยเนี่ยมาบอกกันที่ว่าเดินทางจากถนนหมายเลขนะฮะ202เป็นทางหลวงแผ่นดินนะท่านผู้ชมที่มุ่งหน้ามาจากโคราชนะฮะแล้วก็จะมุ่งหน้าไป อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนั่นเองด้านขวามือจะไปด้านซ้ายมือบาโบนะจะไปอำเภอสุวรรณภูมิด้านขวามือจะไปอำเภอเกษตรวิสัยด้านหลังคือทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยจุดที่บาโบยืนนี้คือทางหลวงชนบทของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศที่บาโบเอามาฝากตอนทุกๆท่านเนื้อพี่น้องเดินฮะท่านใดที่มักคลิปบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสีบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบนะพี่น้องนะสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ วู้วู้ วู้